ไม่ต้องอ่านหรอก อ่านจริง
มาแล้ว
งานไม่ทำล้ำอย่างเดียว
เจ๋งเจ๋ง ได้ ไปไหนกันวะ เหี้ยเข้าไปแล้ว เยสผักนะโคตรโก้อะเยสเยส เอาเรื่องว่า เยสเออ แม่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ว่าไปเถอะว่าไปเถอะ
อืมต่อยจังเลย
พอสูตรแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ากูวิ่งตามเข้ามา
แล้วพี่วิ่งมามั่วๆเนี่ยนะ
คือ
แล้วเขาคืนรถกันหมดแล้วก็เหลือพี่อยู่คนเดียว
นี่อันนี้รถใครอ่ะ
ไอ้เราคืนดิพี่พี่เราเปิดดิ
ไปเขาด้วย เอ๊ะไปด้วย พี่ครับ พี่
ติดติด
พี่ ไปด้วยดิ ไปด้วยครับไปด้วย
ไปไหนก่อนประเด็นเลย
ยังไม่รู้เลย
พี่รัดเข็มขัด นั่งรถแรงพี่ควรรัดเข็มขัดนะพี่ พี่ก่อนเดี๋ยวพี่อะ
วอต่อใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ พี่เราคุยเรื่องอะไรกันมาวะ
วอต่อใช่ไหมครับ
อืม เอาพี่ก็เป็นอากาศธาตุ
คุยโทรศัพท์อยู่ไอ้พี่
พี่ก็เป็นอากาศธาตุ
ใช่เปล่าวะ เกตโต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งแตกไอ้สา เฮ้ยแหลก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 เฮ้ย ขับเร็วเกินไอ้หนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ห้าม ป้า ป้าป้า
บอกเขาเริ่มเหลือไปถังไม่ต้องฮิวก็ได้บางที
เออ เลือดเหลือโคตรเยอะ บาดแผลคุณเพื่อนแทงอับหายแล้วนี่หว่าเยโด
พี่พี่อาหารพี่
ไปรัก เดือน ว่า ไอ้สัตว์ อะไรวะ
เอาใจเกเรไปอีกหนึ่ง
อะไร
พี่ไปกดกิฟต์ อันเดียวก็
กูอัด
ยื้อชีวิต
กูอัดคลิปแล้วมันแบบมันแบบช้าๆไม่รู้หน่วงๆไม่ต้องหิวหรอก
โรงพยาบาลคนมันเยอะ
ไม่ต้องหิวหรอกโรงพยาบาลคนเยอะไงมันหน่วงจัดเลยอ่ะ
เอาเอาบินบินปะเนี่ยบินปะเนี่ย เออยังอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะทำไมมีไฟอะไรขึ้น
โอ้ย
โอ้ยอยากให้ปล่อยหาที
เย็ดโดหาขี้
โอ้โห พี่ดูมันดิ เอามาเป็นเป็นเสาไฟกัน
เหี้ยเออ อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเสียงดูเสียงพี่พี่ไป
หาเรื่องทำไปทั่ว
พี่พี่ไปฟังเสียงก่อนพี่โอ้
คืออะไรอ่ะ
ร้อยเมตรก็เห็นไฟแค่นั้นอ่ะดูดิ
<clears throat> เหี้ยหลุด
ไฟแม่งก็สว่างเกิน คุณนึกว่าเสาไฟ
เนี่ย อะไรอ่ะ ไม่รู้อยากไปวออ่ะไม่รู้ไหนอ่ะ นี่ไงพี่เขาใช่ไหมวะ ใช่คันนี้ไหมวะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ผมผมไปไว้เดี๋ยวพี่ผมอุ้ม ผมอุ้มหน่อยพี่อุ้มหน่อย ไปไปไป go go go
ไปวอ เออเมื่อกี้มันจะเห็น
เดี๋ยวปรับ ตะโกนตะโกนไปนี่ก่อนขึ้นนี่
พี่ปรับไปแล้ว
ปรับไปแล้ว
ถ้าปรับดิปรับดิยังตะโกนอยู่เลย
ใช่เหรอ
นั่นน่ะ
ไม่ได้
โดดิโยม
อาจได้ห้านาทีแล้วเหรอ นี่คนแรง
อุ้ย เร็วแรงทะลุนรก เน็ตไปแล้ว
เร็วเกินไอ้เหี้ย ไปแล้ว
โอ้โห กูไม่เคยเห็นพักถอยหลัง
ไม่คือแบบของคนอื่นอะภาพไม่โหลดใช่ไหมของกูอะแหละ
เฮ้ยเฮ้ยย่ารถบินได้
มันชาร์จเข้าป่าวะเนี่ย
พี่
เข้า
คอมพี่มันเอาไว้ทำงานเลยเล่นเกม
เล่นเกมเขียนว่า gaming
อือหือ อือหือ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ย
เร็ว
ใจเย็นเด้อหนุ่มเด้อ ใจเย็นเด้อของ very hard นะมั้งเนี่ย
อือหือ ดูชุดดิพี่
เอโอเค พี่ครับช่วยดิพี่
แอคหน่อยวะล่ะ ไปไหนก่อน
ไปวอข้างหน้า
เขารวมอยู่นี่ นะเขารวมอยู่นี่หรือเปล่า
พี่ครับ วอตรงนี้เหรอครับ ไม่ยิน สัตว์เอ้ย
เดินไปถามเขาเลย เดินไปเสือก
พี่ครับ พี่ครับพี่ครับ วอวอตรงนี้เหรอครับ วอตรงนี้เหรอครับ โอเคครับ
ดูดูมัน ดูมันดูมันขึ้นเสียงใส่
มากครับ
ดูมันขึ้นเสียงใส่
มาก
เดี๋ยวคนตบ
แล้วมาก เอ้เนี่ยเท่เท่เท่เว้ย
อย่าหาทำพี่
เย้ เย้ คืออย่างนี้เท่นะ ใครจะพอ
<laughs> ไม่ไม่ควรพี่ไม่ควร
พี่ครับพี่ครับ ใส่อย่างนี้ได้เปล่า ผมใส่อย่างนี้ได้ไหมครับ โอเคครับ
จีด
ใส่ได้ว่ะเย็ดโต ถ้าถ้าแต่งนี้ตลอดแล้วกัน เออแล้วแว่นกูหายไปไหนล่ะ ชิบหาย อ้าว
โดนโดนตบมันตบปะเนี่ย
อ้าว กูหายอ่ะ
ไอ้ ไอ้คนเมื่อกี้ตบบอกบอกกูบอกว่าด้านล่าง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 ครับด้านล่างครับ
แว่นแว่นแว่นกูหายไปไหน เออไปเอาหน่อย
แวนตก
ด้านล่าง จ้า ดูนะครับด้านล่าง
ไปพี่รอบนี้พี่ต้องเอาหน่อยอ่ะ
โอ้แม่งไอ้เหี้ยมา ไม่กลัวใครอยู่แล้ว
พี่วิ่งไปเปิดเลยของจริงพี่วิ่งไปเปิดเลยจริง
โอ้เห็นเอฟเฟกต์ไปทีไรกูแหลกทุกทีเลยอ่ะ
ๆบอกเขา
ว่า
บอกเขาพี่เดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดได้เปล่า
กูจะตายดิ
เฮ้ย
มีใครไหมครับรอนะ
เฮ้ยแล้วก็สลักเพื่อนดิพี่ เราเอาหน่อย
ไม่มีอาวุธ ต้องรีบต่อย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 ไปแบบ เวลาเพื่อนเขาโดนลุมกูจะต้องแบบไปไปตัดไปตัดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
เพราะหนุ่มหัวแอปเปิล
เอาว่ะเอาว่ะ แอปเปิลพ่ออะไม่ได้ มองไอ้แอปเปิลวะ
เหมือนนะพี่ถ้ามองกันด้านหลัง
แอปเปิลพ่อ
แอปเปิลมีตา ไม่คุยเหี้ยอะไรกับเราพี่
เสมอทุกอย่าง เอ๊ะแบบ เสียงว่ากิ้ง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 อ่ะ
อะไรพี่เนี่ย คิมิโนโตะหรือเปล่าเนี่ย
กริ๊ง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  โพไซดอน เจ๊ เท่จังพี่
ไม่มีมาเชเต้ด้วยอ่ะดูดิ
เออ แล้วตั้งแต่มามาเชเต้คืออะไรวะ
มาเชเต้คือมีดเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมที่ไอ้ด้านซ้ายด้านซ้ายอะ
ไอ้มีด ไม่ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนกูเลยพูดว่า กูบ้านกูมีบ้านกูมีมีดมาเชเต้เรื่องงง เชเต้คืออะไร มันคือมีดมีด
มันมันเป็นมีด
มีดเนี่ยเหรอ
ยาว ดูที่มือมันใช่ใช่อันนั้นแหละ
เอาไหน
ไอ้ที่เป็นมีดอะที่ไอ้นั่นถืออะ
เนี่ยเหรอหัวขาวนะ
ที่มันลอยเออใช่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  ไม่ใช่หัวขาวหลังหลัง หัวหย่อยๆเนี่ย
ไอ้มีดสีดำอะนะ เนี่ยนะ
ใช่ใช่ เขาเรียกมาเชเต้
ใส่แม่งเลยเหี้ย
ตึงตึงตึง ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สีแดงไม่เท่าไหร่แล้วสีแดงปะวะน่ะ
สีดำ
น่าจะดำ ให้เขาเปิดว่า
แม่งเปิดแล้ว
ดี
สัตว์
เรียกไฟ
ให้ซ้ายหนึ่งตัวละ เพื่อนไม่โหดเกิน ไอ้เหี้ย ต่อยแม่งเลยเหี้ย
มาดิ
โอ้ยอุ้ยต่อยแต่เพื่อนอ่ะทำไมวะ
อุ้ยแอนิเมชัน
แหม
อุ้ย พี่พี่ต้องเก็บแล้ว
หา หากระจอกเหรอ
เนี่ย ต่อยแต่เพื่อน
ยังวะ
พี่ต่อยแต่เพื่อนอ่ะ
เฮ้ย ทำไมทำไมแบบแก๊งคุณโหดจังวะ กูว่ากูต้องเล่นเซิร์ฟนี้ประเภทซะหน่อยละ
เออเป็นไง พี่มันมีอีกประเทศหนึ่งนะแนวนี้เหมือนกัน แนวโรงเรียนหมู่บ้านเหมือนกัน
ยังไงชื่อว่าอะไร
ชื่อเซิร์ฟชื่อมหานคร
คนเล่นเยอะปะ
เยอะอยู่
แต่กูว่าก็เล่นเซิร์ฟนี้แหละมันดวงดีแล้วอะ คือแบบแก๊งกูมันโหดสัสเลยอะ
เซิร์ฟนู้นมีกบพังพร เก้าหาง แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ย
ช่างมัน
แมงมุม
ไม่เอาหรอก ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเมื่อเมื่อกี้นิ้วนิ้วล็อกเลยอะ
โอ้ต่อยแค่นั้นเดียวเหรอเออ
ไม่ใช่ คือแป้นคือคีย์บอร์ดมันอะมันน้อยกูไม่ได้ต่อ คือมันเป็นมันเป็นแป้นโน้ตบุ๊กอะแล้วคือกูกดอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยนิ้วล็อกเลยตอนนั้น
พี่ไม่ตึงไง
ไม่ชินไม่ชินยังไม่ชินเว้ยมันมันเล็กเกินไป
ให้ผมสอนวิชาต่อยให้เปล่า ปกติพี่แค่หมัดอาหรือหมัดคิก
หมัดคลิก หมัดอาร์ไม่ไม่ถนัด ว่านิ้วล็อกแน่นอนข้างซ้ายอะ มันต้องแบ่งหน้าที่กันเลย
ถ้าหมัด
หมัดคลิก
ปกติผมเห็นนะเขาเล่นหมัดอาย
หมัดอาร์มันรัว
มันมันแบบมัน ยังไงอ่ะมันมันเล่นง่ายกว่าหมัดคิก หมัดงักมันถ้าเล่นพวกหมัดพวกเนี้ย
อุ้ย
ให้กดไปจังหวะถ้าแบบจะย่องทุนอ่ะนะ control ไปด้วยถ้าจะ control ไปด้วยแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสองไปเรื่อยๆแต่ถ้าเวลาบัมหมัดกันนะให้กดรัวๆไปเลย
อ๋อ รู้แล้ว นั่นแหละที่กูจะทำ
อืม แล้วแล้วพี่ต้องล็อกเป้าให้แม่น
ไอโยง
พี่ต้องฝึกล็อก
กูกูกำลังกูกำลังฝึก โอ้ยหมอหมอหมอหนักหมอ
จีบดิ
ไม่กล้าหรอกเขาโคตรโหด จะหมัดสาย
เอา
สายฟ้า
ถามก่อนดิไอ้พวกแฟชั่นมากี่บาท
<laughs> เดี๋ยวกูเดินไปขวาหลังห้อง <laughs> กูแอคกับมันด้วยดีกว่า
ดูบุหรี่พี่ดูบุหรี่ดูบุหรี่ ดูบุหรี่ดูบุหรี่ พี่หันหน้าใส่กล้องแล้ว
อ้าวกล้องเลย
ตึงตึงยืนแอคยืนแอค จะมีใครสนใจไหม
อ๋ออ๋อ กล้องไปนู่นเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนไปหมดแล้วมั้ง เลือดไม่ลดเลยพี่พี่ดูเลือดพี่ตอนแรกแปดเก้า
เลือด ตอนนี้ก็แปดเก้าไอ้สัส เซ็งอ่ะ โหดไง ตีธรรมดาน้องธรรมดา
แล้วเขาไปไหนต่ออะ
แค่วออีกรอบหนึ่ง วอแก๊งทุกอย่าง คือตอนนี้เราชนะโอเนีย
ขอต่อแถวหน่อยไปเลย พี่เดินไปต่อบ้างดิ
เก่งดำตัวตึงอยู่แล้ว
เด่นหัวแอปเปิลกับกางเกงดำของเขา
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ต่อยแต่เพื่อนตัดแต่เพื่อน
เท่ป่ะพี่ โคตรแปลกอ่ะ โหโคตรแปลกอ่ะ เอาตรงนะผมโคตรแปลกอ่ะ
เงียบกริบ
ไม่ตอบสัตว์โคตร
ดูท่าเดินมาดูท่าเดินไอ้โกข้างหลังพี่
อยากจะรัศมีแขเฮีย นี่อะไรเดวิล อีรัศมีแข มันชั่ว ฟังไงจ๊ะน้องสาวอ่ะ ไม่กล้า <laughs>
ไอยพี่พี่ตะกร้าหน่อยดิพี่ตะกร้าหน่อย
กล้าเฮียอะไรเขาเป็นตัวตึง ไม่โคตรโหดเลยเนี่ย
เอาอะ พี่เอาหน่อยพี่พี่ต้องเอา ถือว่าให้น้องสักครั้งหนึ่งให้น้องสักครั้งหนึ่ง <laughs>
ว่าไงจ๊ะน้องสาว พูดให้ร้ายเบน มาเด็กแมน เป็นผู้ชายแมนแมน
อันนี้เหมือนจริงเหมือนรัศมีแขก
งานซื้อมาแมนแมนโอ้เหมือนจริง อันนี้เหมือนจับเลย
พี่พี่ลอง ลองมุมหนึ่งมองหน้าดิ พี่มุมหนึ่งเป็นไหมเออแล้วเรามองหน้าเดี๋ยว
บอกมานะ ว่าแค่น้องสาว ว่าจะน้องสาว ชิบหายไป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  ไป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 
จ้ากลัวใจเกเรวะ
พี่ชายไปด้วยพี่ชาย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ครับผม แม่งบอกจะไปโรงพยาบาลว่ะ เดี๋ยวดูเลือดกูดิ
เมื่อกี้ขนาดโดนชนนะพี่ คนอึดคนอึด
เลือดยังไม่ลดเลย ตอนแรก
ทำ
ตอนแรกเลือดเท่าไหร่นะ
ทำไม
แปดแปดสิบเอ็ดนะ
แปดเก้า แปดเก้าแปดเก้า ขนาดเมื่อกี้โดนชน
ตอนตอนนี้กูอัดหน้าจอเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวผู้ชายโอ้ยสิบเก้าทีแล้วเหรอ
พี่พี่ไม่อยากเป็นวัยรุ่นติ๊กต็อกอ่ะ
เอาอีกไฮไลท์หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยว
พี่ต้องไป